การต่อ คอนเวอร์เตอร์เข้าเพื่อที่จะมาชาร์จแบต2ลูกนี้ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาชาร์จระบบ 24 ให้ดูนะครับ ว่ามันจะชาร์จได้หรือเปล่าสำหรับ คอนเวอร์เตอร์ชาร์จระบบ แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้คือ จากคลิปก่อนนะครับ ผมก็อนุกรมให้ดูแล้วนะครับ ว่าอนุกรมแบตอนุกรมยังไง คืออนุกรมให้คุณลุงได้ดูนะครับ ก็คือเอาตัวนี้มา จ้ำบวกลบนะครับจ้ำเข้ากัน แล้วก็เหลือบวกลบก็เอาไปใช้งานนะครับ แล้วแผงเอามาฟัด1แผงนะครับเนี่ย แล้วก็คอนเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผม จะ แนะนำนะครับว่าเราจะอนุกรม คอนเวอร์เตอร์ได้ยังไงนะครับ ในตอนนี้นะครับคือเราทำแบตเตอรี่ของเรานะครับ ให้มันเป็นระบบ 24 ก่อนก็คืออนุกรมนะครับ ตัว charger ตัวนี้ที่ผมจะใช้นะครับ แล้วก็ ตัวคอนเวอร์เตอร์เราก็ต้องอนุกรมนะครับ ต้องอนุกรมกันก่อน อนุกรมก็ อย่างที่เคยแนะนำหลายๆคลิปนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือ ผมจะใช้ L 1บวกนะครับ กับ L 2ลบนะครับ ในการโยงหากัน เนี่ย นะครับ แล้วทีนี้ ใน สายของ L 2บวก L กับ L 1ลบนะครับ ผมก็จะเอาไปใช้งานนะครับ ก็ บวกผมให้เป็นสีเทานะครับ เนี่ย บวกให้เป็นสายสีเทา น้ำเงินผมให้เป็นลบนะครับ สำหรับการอนุกรมของคอนเวอร์เตอร์ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือการเอาไปใช้งาน ถึงตอนนี้นะครับก็ แบตเราต่อเป็นอนุกรมเรียบร้อย เป็น 24 โวลต์นะครับ ดูหน้าปัดเลย 24.1 นะครับ แล้วต่อไป เรา จะ สายนี้ต่อช่องนี้ต่อเข้ากับแผง ตอนนี้คือจบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การต่อ คอนเวอร์เตอร์เข้าเพื่อที่จะมาชาร์จแบต2ลูกนี้ ทีนี้เราจะไปจัดการตัวคอนเวอร์เตอร์กับแผงนะครับ ต่อไปก็คือ สายคอนเวอร์เตอร์ นะครับ อันนี้คือสายบวก สายแดงคือสายบวกของ แผงนะครับ สายลบนะครับของแผง ก็ต่อเข้าไปได้เลยณตอนนี้นะครับก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาดูนะครับว่า ไฟที่มันเข้ามาแบตเตอรี่มันสามารถ ชาร์จแบตได้จริงหรือเปล่านะครับระบบ24เนี่ย นะครับ นี้คือแผงอะมอฟัส 1แผงนะครับ ดูก่อนว่ามันจะชาร์จได้จริงหรือเปล่า 2.5 นะครับ 2.5 แอมป์ 25.2 ไฟมัน24ก็ชาร์จได้ นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ2.3 แอมป์นะครับสำหรับชาร์จเข้า ในระบบ 24 โวลต์นะครับ 2.2 2.3 นะครับ สำหรับการชาร์จแบตระบบ 24 โวลต์นะครับแบตกด 24 โวลต์กับแผงอะมอฟัส 1 แผงต่อเข้ากับคอนเวอร์เตอร์นะครับ สามารถ ชาร์จได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ FC ที่ถามเข้ามายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ